มันสินอนมึงก็กวนมันเนาะ แต่ว่าข้าวสวยมันน่ารักอย่างหนึ่งนะครับ ผู้ใดจับมันไปจั่งซี้มันก็ยอมมันก็อ้างเบิด มันก็มีสิทธิ์ พ.ร.บ.คุ้มครองสัตว์เดะ สิไปเฮ็ดมันจั่งซี้ บางเที่ยมันก็ฝืนใจบ่ได้เดะ มันต้องยอมมนุษย์เดะ มันเว้าบ่ได้ไงหมาไง ไปบังคับจิตใจมัน ถามว่ามันรักมึงบ่ มันย้านมึงกูว่า มันบ่ได้รักมึงเลย อือ
มองจั่งใดเบิ่งแขน
เอาลองถามมันเบิ่งมันรักบ่
สวยรักบานไหม
กูฝืนใจคือจั่งพ่อกูว่าล่ะ ปล่อยกูซะ
ลูกเขายา
เว้าบ่ม่วนมึงนี่
ปล่อยกูซะบาสกูสิย่างไปกินน้ำมึงก็จับกูมาเอนหลังนอนเล่น คิดอยากเฮ็ดจั่งใดกับกูก็เฮ็ด จับกูนอนก็จับกูนอน จับกูนั่งกูจับกูนั่ง กูยอมให้มึงทั้งชีวิตหั้นล่ะ แต่บางเที่ยกูก็บ่เข้าใจคือกัน เป็นหยังคือบ่ปล่อยกูเป็นอิสระมีความสุขแหน่ เห็นกูเว้าบ่ได้ก็คิดคิดกูก็คิดดังอยู่เดะ
น่ารัก น่ารักเนาะ
น่ารักพ่อมึงบ่
มึงเนี่ย
มึงอย่ามางี่แขวกู กูแขวเหลือง
เหลืองเหมือนคนถ่ายเลยลูก
เหลืองจ๋าดอะตอนนี้
เหลืองจัง
ไปหยอกกูให้มันแล้วๆซะเอาเอาหยอกคักๆเอา
ชอบได้ขอบคุณ
เฮ็ดให้มันแล้วให้มันทั่ว แล้วก็ทิ่มกูซะ หน้าตาตอนนี้กูบ่จ่อยแล้วบ่เสืองเบิ่งตากู อืมอย่างกูยอมมึงนั่นล่ะคันกูบ่อาศัยแต่แตกเขากับมึงน่ะกูบ่มายอมมึงสิดอก อืมพอใจมึงไปหึพอใจมึงไป
น้องชอบเป็นบอลจับมือไว้ไว้จะปล่อย
ชอบแม่มึงหยัง
จะปล่อยอย่างเดียว
กูบ่ได้ชอบเลย มึงอะคิดไปเองเบิดว่าหมาคิดจั่งซั้นว่ากูรักมึง
เอาปล่อย
แต่ที่จริงอะน่ะกูอยู่ด้วยความว่ากูบ่มีหม้องไปซื่อซื่อผัวกูบ่สนใจ ขนาดพ่อกูอะหนีออกจากบ้าน
เฮ้ยมันถึงยังนี่อ๋อถึงไม่จิก
แต่ว่าถึงพ่อกูจะบักแบงหนีออกจากบ้าน แต่ว่ามันกลับมามันก็ยังมีหยังมาให้อยู่ แต่ก่อนนะ <laughs> อืมเอาคักๆหยอกให้มันแล้วเอาให้สมใจมึงเอา
ดูดูไอ้ปัญญาอ่อน
ปัญญาอ่อนพ่อมึงบ่ฮะเว้าให้กูเสยเนาะ
ปัญญาอ่อนมึงปัญญาอ่อน
อืม
เจ้าช่วยกูแหน่เอาเอากูไปหาผัวกูนะยู่ไปยู่ไป
ปัญญาอ่อนนะ
ยู่ไป
อยู่ตรงกลาง
โอ๊ย โอ๊ย ขี้เดียดวะ
อยู่ใจ
โอ้ คือบอกคักแท้
อยู่ใจ
แต่ก่อนอะนะ
รักกันรักกันรักกัน
ขอสั่งนะกู
เอ้ยอย่ามาอย่าบังคับอย่าบังคับ
โอ้ยอย่าบังคับบ่ได้ฮักมันคือแต่ก่อนแล้ว
ไปแม่ไปแม่
อืมนี่ก็ดอก
ไปขึ้นไปหากันไปเร็ว
อืม
บังคับจิตใจเว้ย
มาอีหลีแล้วเดะบัดนี้
นั่น
ข้าวสาร
อย่า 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 อยู่ใครอยู่มันไม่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 เอา
ข้าวสาร จ๊ะเอ๋
ได้เอ๋พ่อมึงสิ
เอามาประมวล
ขอโทษแล้วกันนะ พอดีว่าติดมา ไม่วันนี้สายจะนอนค่ะ ขอร้องอะไรอย่ากวนกันแล้วกันนะ
อ่ะ เหม็นอะไรอ่ะ
เหม็นซิมิ
เหม็นเหม็นนี่ป่ะ
บาสบาสบาสไม่สุภาพบาสมันไม่มีใครเช็ดให้มึงไงไม่ไม่มีใครเช็ดให้กูไง มันก็ต้อง
ละกำ
อยู่ใครอยู่มันเถอะขอร้องจะนอนวันนี้
ไป
บาสไม่
ไปหาป๊าป๊าเร็วนู่นมันนอนอยู่นู่นนะ
ไปหาป๊าป๊าแล้ว เฮ้ยยากมันกว่าจะพลิกคืนได้มันยากขนาดไหน มันนอนอย่างนั้นไม่ได้
อู้สาดเลยว่าถูแล้ว
หมานั่นไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ปลาถูพื้น
ในการอยู่ดิล่ะ
เอามันนอนคือเก่าเออนอนนอนลูกอย่าไปนอนเอามันหักเขาในในหูปะนี่ยับเข่าให้มันอย่าให้มันตันทาง
นอนนอน
เอามันเข่าอย่าให้มันตันทางเออนั่นล่ะอืมเออนั่นล่ะอยู่งี้ไว้ เออ ยัดเข้าไปปะนี่มึงติด
คือเขาเขาไม่ได้วะ
ติดพรบคุ้มครองสัตว์เด้อมึงอ่ะ
ติด
ช่วงนี้กระด้างพรบมาแรงจัดอ่ะ อืมอืม
เฮ็ดจั่งใดจั่งให้หมู่บ้านออกจากบ้านหลังนี้วะอ้ออย่าอืมที่ว่าลูกกูบาดบาดบักคุ้ย
เอา
เอ้าบักคุ้ย
ใส่หมวกไหม นี่
อ้อ
เย็บก็คือ
เบิ่งโลด แกล้งผู้นั้นแกล้งผู้นี้เนาะเออเฮ็ดผู้นั้นเฮ็ดผู้นี้หมามันก็รำคาญคือกันเดะบ่ได้มักได้คนนำมันน่ะ。